สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ดูไปก็แจ่มใสดีครับ แต่ดูข้างหลังไม่แจ่มใสอย่างที่คิดครับ เนี่ยครับมืดมาแล้วครับ ช่วงนี้ตกทุกวันเลยครับ มองหาภูเขาไม่เจอเลยนะครับ ตกหนักด้วยครับช่วงนี้ บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมง ยี่สิบแล้วนะครับ เกือบห้าโมงยี่สิบ ก็มืดมาอีกตามเคยครับ ช่วงนี้ ตกหนักทุกวันเลยครับ ช่วงนี้พายุเข้า เนี่ยครับ ผมจะพาเดินไปดูพี่หม่ำนะครับ อยู่กลางทุ่งนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกครับแฉะก็แฉะ อีกพรุ่งนี้ไม่น่าจะออกได้ครับ เพราะว่ามันแฉะครับผูกไม่ได้แล้ว เนี่ยครับ พายุเข้านะครับ ตอนนี้ พี่หม่ำของเราสายโยงครับ อยู่กลางทุ่งเลยครับ เนี่ยครับ มี เอฟ ซี หลายท่านติด ติดตามครับ คิดถึงนะครับ เลย บุก น้ำนะครับ มาถ่ายให้ท่านได้ชมกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับแฉะอย่างนี้เลยครับ เหมือนทุ่งนาบ้านเราเลยนะครับ เนี่ยครับ พี่หม่ำของเรา อยู่กลางทุ่งเลยนะครับ ตอนนี้ ข้างหลังก็ ครึ้มครับ คาดว่าคืนนี้น่าจะตกหนักอีกตามเคยนะครับ แล้วก็เราก็จะเจออุปสรรคเวลาไปตัดหญ้านะครับ เพราะว่า รถก็จะติดอีกนะครับ ติดโคลนติดลมอีกนะครับ อุปสรรคอันใหญ่เลยครับ ถ้าไปตัดหญ้าช่วงเช้าเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย จะติดเกือบทุกวันครับ เพราะว่า มันดินมันลื่นนะครับ เป็นดินภูเขาด้วย นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เนี่ยครับ สายโยกของเราอยู่กลางทุ่งนาครับวันนี้ เนี่ยครับ พี่หม่ำของเราฝนตกหนักนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยครับ ไม่มีเวลาหยุดนะครับ เพิ่งจะหยุดตกตอนนี้นะครับ แต่ก็น่าจะมาอีกแล้วนะครับ นะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชม ถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ว่าฝนตก เนี่ยครับ อยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับอยากไปแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยากจะเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพาเข้าบ้านนะครับมัม เนี่ยครับ มัม เนี่ยครับ ขานตอบเลยครับ สายโยกของเรา ตอนนี้อยากกลับบ้านเต็มทีแล้วครับ อีกหน่อยผมก็จะพาเข้าบ้านแล้วนะครับ ตกหนักทุกวันนะครับช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เป็นภาพน่ารักน่ารักกลางทุ่งนะครับ นี่อยู่ในทุ่งนานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เราครับช่วงนี้เผื่อจะมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้ก็ห้าร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยหรือห้าร้อยนะครับห้าน่าเกินไปถึงห้าร้อยสี่ร้อยกว่าคนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสามคนนะครับ ผู้ติดตามตอนนี้ ก็หวังว่าจะมี เอฟ ซี เข้ามาติดตามนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เราครับช่วงนี้ เราเป็นช้างตกงานนะครับแต่ก็ ต้องดิ้นรนครับถึงจะตกงานแล้วก็ต้องดิ้นรนให้เขาได้กินอิ่มนะครับ เราจะไม่ใช้ช้างมาเป็นข้อต่อรองครับเราก็ต้องช่วยเขาไม่ใช่ว่าตกงานเราก็จะไม่ให้เขากินไม่ใช่ครับ ตกงานเขาก็ต้องกินอิ่มทุกวันครับช่วงนี้ ก็ เอฟ ซี หลายท่านก็ใจดีครับนำอาหารมาให้ เอฟ ซี หลายท่านก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจมาให้ครับเราก็ดีใจมากนะครับ ที่ เอฟ ซี ทุกท่านหลายท่านนะครับไม่ทิ้งกันนะครับช่วงนี้ผมก็ดีใจก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ บางคนก็ ส่งกำลังใจมาให้ทุกวันครับ เวลาเราลงคลิปก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ เสียงกบร้องครับ เป็นขวัญกำลังใจให้ซึ่งกันนะครับ ช่วงโควิด เนี่ยครับทุ่งนานะครับทางนู้นก็เป็นโรงงานครับกำลังสร้างขึ้นน่าจะเป็นของซันซุงนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย ช่วงนี้ก็มี เอฟ ซี หลายท่าน เข้ามาติดตามหลายท่านก็ให้กำลังใจกัน อันล้นหลามนะครับ หลายท่านก็แนะนำรายการ ก็ขอขอบคุณครับที่ ส่งกำลังใจให้กันตลอดนะครับ นุ่นก็เจเหมยนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นๆครับ เกือบจะหกโมงแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปเอา ช้างเข้ามาครับเดี๋ยวจะเอาพี่หม่ำเข้ามาครับตอนนี้ก็เอาโทรศัพท์ไปไว้ก่อน ก็อยู่ประมาณเกือบจะหกโมงครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกหนักครับคืนนี้เพราะว่าไม่อยากให้ช้างเปียกนะครับเปียกทุกวันเลยครับ เราก็สงสารกันนะครับเปียกมาก ก็คงจะหนาวนะครับทุกวันเลยครับตกได้ตกดีครับตกทุกวัน ช่วงนี้ ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ตกครับแต่ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้ ก็ไม่อยากให้ตกครับว่าเจ๊เมยเขาเปียกทุกวันนะครับ เราไม่ได้มีโรงช้างครับเราก็อยู่ตามธรรมชาตินะครับแบบธรรมชาติ แต่ ก็ ปกติครับเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ไม่อยากให้เปียกมากนะครับเพราะว่า เขาก็จะหนาวเหมือนกับคนนี่นะครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่มีทุนทรัพย์ครับให้ ให้เราได้ทำงานมากกว่านี้ก่อนนะครับให้ได้ทำงาน ก่อนตรงนี้ก็อยู่ไปตามมีตามเกิดก่อนนะครับ ฝนตกก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเดี๋ยวก็คงจะผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะเข้าฤดูหนาวแล้ว เนี่ยครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆครับ เนี่ยครับเจ๊เหมยของเราแล้วก็พี่หม่ำของเราอยู่กลางทุ่งครับนู่นครับ ยืนอยู่นู่นแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันและกันนะครับช่วงนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ติชมรายการของเราได้ เราจะยินดีรับชมรับฟังทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะนำไปแก้ไขถึงช่องของเราจะไม่มีผู้ติดตามเยอะมากมายครับแต่ก็เราก็ดีใจครับที่วันนี้มีผู้ติดตามถึงสี่ร้อยกว่าท่านนะครับ ก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ ถึงจะไม่ถึงพันเหมือนคนอื่นเขาแต่ก็เราก็จะสู้ต่อไปครับ ทำคลิปต่อไปเพื่อที่จะมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจเพิ่มขึ้น เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับหวังแค่มีคนติดตามเยอะๆได้เป็นขวัญกำลังใจให้กันและกันนะครับช่วงนี้ ฝนฟ้าก็ตกมากก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ไปทำงานก็ต้องพกร่มนะครับช่วงนี้ฝนตกทั่วภูมิภาคครับช่วงนี้เกือบทุกภาคนะครับทั้งกรุงเทพทั้งภาคเหนือเพื่อนก็โทรมาก็ตกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็ ผมก็เพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับ เพื่อได้เงินไปเติมน้ำมันไปตัดหญ้านะครับ ก็ทำได้นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าเราไปทำแต่เช้าไม่ได้ ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับเนี่ยครับ เพราะว่าผมจะไปเอาพี่หม่ำเข้ามานะครับ โยกโลนานแล้วเดี๋ยวจะอารมณ์เสีย เนี่ยครับภาพน่ารักน่ารัก เจเมยของเรา ก็หวังว่าจะคลอดในเร็ววันนี้นะครับช่วงนี้ก็ ท้องใหญ่นะครับนมก็ใหญ่แล้วนะครับนุ่น ก็น่าจะท้องแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้มีความสุขมากครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดี ครับ